สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชม เตาอบไม้กันนะ มาดูตรงนี้ถ่ายตรงนี้นะ อันนี้คือเตาอบไม้ นะครับ เตาอบไม้ก็คือการทำให้ไม้เนี่ยนะครับแห้งนะครับแห้ง แล้วก็ เหมาะสมในการทำเป็น เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆโดยจะไม่มีการหดการยืด นะครับแต่ถ้าจะมีการหดการยืดก็นิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่เยอะคราวนี้เราพามาดูหลังเตากันก่อน การอบไม้เนี่ยก็เหมือนการปรุงอาหาร นะครับการปรุงอาหารก็คือต้องมีการหมักใช่ไหมสมมุติเรา จะทำหมูกระทะเงี้ยเราก็ต้องหมักหมูเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นหลังเตานะ เราดูแค่นี้ก่อนนะ การทำหมูกระทะเนี่ยเราต้องมีการหมักหมูใช่ไหมหมักหมูต้องเอาของ เข้าล่างเข้าหมูใช่ไหม แต่ไม้ไม่ใช่ไม้มันต้องเอาออกนะเอาความชื้นออกนะครับ คือทำให้แห้งนะไม้ต้องทำให้แห้ง หมูต้องหมักเครื่องเทศให้เข้าไปในหมูเราจะได้กินอร่อยอร่อยใช่ไหม แต่ไม้นี่ต้องเอาความชื้นออก โดยการ อบวันนี้เราจะมีเตาว่างอยู่ เนี่ยได้ดูนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ เนี่ยเตาอบเราก็จะแบบนี้นะครับเราก็จะเรียงไม้แบบนี้ให้โล่ง เรียงไม้ ให้โปร่ง เพื่อที่จะเอาความชื้นออกนะครับ ความชื้นออกจากล่างมันก็จะแห้งนะไม้มันก็จะแห้งไปอย่างเงี้ย เหมือนต้นไม้เฉาอะนะ แห้งเลยแบบเดินแบบคล้ายๆซอมบี้แห้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะมาดู ไม้สองตัวนี้จะเป็นไม้ตัวอย่าง จะมีรูไหม ลองชี้ดูดิมีรูไหม นะชี้เลย เนี่ยเป็นรูอย่างเงี้ยเป็นรูนะฝั่งนี้ เนี่ยนี่เป็นไหมพลิก เห็นไหมเป็นรูนี่เราจะใช้เข็มนะ เข็มในการวัดความชื้นต่อเข้าไปเลยป้องป้องป้องเข้าไปเนื้อไม้ก็ลึกประมาณนี้ นะ แต่วิธีการฟังเสียงว่ามันจะแห้งยัง เนี่ยไล่ทั่วล่าง นะ อย่างเงี้ยมันก้องไงเสียงเพราะ เหมือนระนาดอะตีระนาดถ้าระนาดไม้ไม่แห้งเสียงมันก็จะไม่เพราะนะครับต้องแห้ง เนี่ยเราจะทำการเช็ค ว่าไม้อยู่ที่ความชื้นเท่าไหร่นะอันนี้ร้อนเปิดต้องปิดก่อนไม่ไหว เพราะว่าไม้ความชื้นในประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 15% นะครับ แต่ไม้ที่เราอบเนี่ยนะ จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน 12% อยู่ระหว่าง 9 ถึง 12 9 11 11 แต่มันต่ำกว่าประมาณเนี้ยไม่ถึง 13% เวลาเราเอาออกมาทำงานข้างนอกเนี่ย ไม้จึงจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าความชื้นเนี่ย 15% แล้วแต่สมมุติถ้าเรา เป็นความชื้น 16 เนี่ยไม้ ความชื้นภายนอกอยู่ประมาณ 15 นะโดยส่วนรวมนะส่วนใหญ่นะถ้าเราเป็น 16 ไม้ก็ยังสามารถที่จะคายน้ำได้อีกนะครับ แบบนี้ไม้คายน้ำไม่ได้ถ้าความชื้นอยู่ที่ประมาณ 11 นะครับถึง 12 13 เนี่ยเต็มที่ ไม้ไม่สามารถคายน้ำได้มันจึงไม่มี ก็เรียกไม่มีการยืดหดมากนะครับไม่มีการยืดหด เนี่ยกล้อง ได้ยินเสียงไหมข้างในนี้ก็จะมีพัดลมนะแต่ร้อนนะครับ เนี่ยลองดูข้างใน ดูจากแว่น นะดูจากแว่นนี่ใสๆนะ นี่ออกมามันจะฝ้า แต่ข้างนอกตอนนี้ข้างนอกมันร้อนไง เนี่ยมันก็จะฝ้าแล้วล่ะแต่ร้อน ลดเชฟได้ดีมากเลย เตานี้ก็เป็นเตาที่เรา ทำตลอดนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเป็นการ บอก การเรียนรู้นะโอเคขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ